เป็นอย่างนี้ ท่านพูดยาวเลย นะครับ ก็น่าจะจบนะครับรวบรัดเต็มที่
ยังมีนิดนึงผมขอถามนิดนึงครับ เคยสงสัยไหมว่า ไอ้ปัญญามันต่างกับญาณไหม <laughs> ต่างไหมเอ่ยปัญญาต่างกับญาณไหม และต่างกับอโมหะไหม แล้วก็คำว่าวิชาอีกแล้วก็สัมมาทิฏฐิ
แต่จะวันไหน
<laughs> นะครับ ก็เป็นก็สรุปแล้วก็คือ สภาวธรรมก็อย่างเดียวกันนะฮะแล้วแต่ว่า จะใช้ชื่อ ต่างกันไปเพราะว่าต้องการจะเน้นตรงไหนเท่านั้นเองอาการของเขายังไงเท่านั้นเอง ปัญญาก็เป็นความรู้โดยประการทั้งหลายใช่ไหมฮะ ญาณก็เป็นการหยั่งรู้ สิ่งที่ควรรู้ คือไปเน้นอะไรตอนหยั่งรู้แต่ที่จริงมันก็คือการรู้เหมือนกันนั่นแหละ แต่พอเป็นอโมหะอันนี้ก็เป็นมูลในฐานะที่เป็นมูล อันนี้เป็นกุศลมูลถูกไหมฮะ ในฐานะที่เขาเป็นมูลเนี่ยเขาก็มีชื่อว่าอโมหะ นะฮะ ทำไมถึงชื่ออโมหะก็เพราะเป็นปฏิปักษ์กับโมหะ ซึ่งต่อไปเราจะเจอ นะฮะอาจารย์โบจะพูดในรายละเอียดด้วย นะฮะแต่พอชื่อว่าวิชาเนี่ยไอ้วิชามันก็ ที่ชื่อว่าวิชาก็เพราะว่าไอ้คำว่าวิธามแปลว่าทิ่มแทงทิ่มแทงอะไรมันก็ทิ่มแทงอวิชชานั่นเอง คือมันทำลายอวิชชาก็เลยได้ชื่อว่าวิชาเพราะทำลายอวิชชา นะแล้วพอเป็นชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ นะปัญญาชื่อว่าสัมมาทิฏฐิก็เพราะว่ามันเป็นความเห็นชอบ ที่ว่าเห็นชอบคือไม่วิปริตไม่ผิดพลาด เป็นต้นอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเข้าใจผิดเพราะว่าบางคนก็ไปพูดปัญญาก็อย่างหนึ่งญาณก็อย่างหนึ่ง อะไรอ่ะญาณคือสิ่งที่เรารู้แล้ว สะสมไว้ส่วนปัญญาเป็นของรู้ใหม่ <laughs> บางคนพูดไปถึงอย่างนี้นะฮะคืองงหมดเลยทำให้สับสนหมดนะฮะไม่เอาเราเอาตามพระตถกถาท่านดีกว่านะขอให้เข้าใจว่าก็โดยสภาวะก็คืออันเดียวกันนะแล้วแต่ว่าบทบาทที่ท่านจะกล่าวนะหมายถึงว่า ไปดูเน้นถึงอาการตรงไหนของปัญญาเท่านั้นเองนะ โอเคนะครับหมดแล้วอันนี้หมดจริงๆนะ หมดมุกด้วย
ก็น่าจะจบเรื่องปัญญานะครับ
โอ้อันนี้ยาวเลย 22
เพียงแต่ว่าเวลาท่านพูดถึงเนี่ยท่านก็จะมาทวนทุกพูดหลายหลายชั่วโมงก็ต้องมาทวนของเก่าว่าปกปิดความจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีอะไร นะครับ เพียงแต่ว่า ไม่รู้จะพูดดีไหม
เอาพูดได้มี
ถ้าไปพูดถึง ปัญญาอยู่สามอย่างฮะสุตตมยาปัญญา
อ๋อสมควรพูด
กับภาวนามยาปัญญาแต่ท่านเว้นจินตามยาปัญญาไปนะครับ
สมควรพูดมากครับ
อย่างเวลาท่านพูดถึงว่า
อะไรนะ
เวลาปัญญาเกิดขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่ว่ารู้โดยประการทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือท่านก็พูดถึงรายละเอียดว่ารู้ยังไงรู้โดยประการทั้งหลายนะครับ ก็คือท่านก็ยกตัวอย่างอย่างเวลาเราเรียนหนังสืออย่างเราเรียนหนังสือถ้าเกิดเราได้ปัญญานะ ต้องเว้นไว้นิดนึงถ้าเราได้ปัญญาเนี่ยปัญญานั้นคือสุตตมยาปัญญาปัญญาจากการที่เราได้ยินได้ฟังใช่ไหมครับ ไอ้ปัญญาที่เกิดการได้ยินได้ฟังเนี่ยก็รู้โดยประการทั้งหลายที่ควรรู้เหมือนกันนะครับไม่นะฮะทีนี้ท่านก็อย่างพูดถึงให้เห็นว่า อย่างเวลาเราเรียนอภิธรรมเนี่ย เราเรียนเรื่องรูปนี่ฮะรูปเป็นธรรมชาติที่มืดบอดใช่ไหมครับ รูปเกิดกับเราก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเกิดกับใครก็เป็นอย่างนี้ รูปในอดีตก็เป็นอย่างนั้น รูปในปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้รูปในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้คือเป็นธรรมชาติที่มืดบอด อย่างเงี้ยนะครับก็คือมันเป็นเหตุให้เรารู้ทั่ว รู้ในตัวด้วย รู้นอกตัวด้วยนะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเราได้ปัญญาจากการปฏิบัติคือภาวนามยาปัญญาเนี่ย เรารู้ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีกว่าในตัวเราเป็นยังไง ใช่ไหมครับ นอกตัวก็เป็นอย่างนั้นนะฮะไม่ว่าในการไหนๆในการในอดีตที่ผ่านมาอนาคตที่จะมาถึง ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าพยายามอธิบายคำว่ารู้โดยประการทั้งหลายเนี่ยมันรู้ได้ทั้งภายในภายนอกทั้งการทั้งสามนี้นะครับเป็นอย่างนี้ นี่ผมตัดตอน ครับ
อย่าสรุปแล้วมัน <laughs> ผมเบลอแล้วหมายถึงว่าสรุปว่า มัน ท่านพูดเปรียบเทียบใช่ไหมฮะว่าสุตตมยปัญญากับ ภาวนา
ภาวนามยปัญญาก็คือจะพูดถึงว่าเพียงแต่ว่าประเด็นก็คือว่า มันรู้โดยประการทั้งหลายเนี่ยมันรู้ได้ทั้งภายในภายนอก
ภายในภายนอก
ทั้งการทั้งสามเพียงแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นสุตตมยปัญญาก็รู้ระดับหนึ่งถ้าเป็นภาวนามยปัญญาก็รู้ระดับหนึ่งแต่ก็รู้ลักษณะเดียวกันก็คือรู้ทั้งภายในภายนอกทั้งการทั้งสามครับ
แล้วจิตตาท่านไม่ได้พูดเรื่องจิตตาด้วย
ไม่ได้พูดถึงครับ จินตามยปัญญาเนี่ยมันมีในคราวปฏิบัติ อย่างเวลาท่านพูดถึงว่ามีโยนิโสมนสิการนะครับ
ภาวนาก็มีในการปฏิบัติเหมือนกันมั้ง
แต่ว่าภาวนานี่มันต้องไม่ต้องตั้งใจไงไม่ต้องมีเจตนาไงครับ คือต้องทำโยนิโสมนสิการให้เกิดใช่ไหมครับมันโยนิโสเองไง
มันต่างกันยังไง ผมฟังแล้วงงแล้ว อาจารย์โบช่วยขยายได้ไหมครับว่า
ไม่ได้ครับ
ต่าง <laughs> ยังไง
ไม่เพราะฟังมานานแล้ว
ใช่
ไม่จำได้เฉพาะ ต้องหาอาสาสมัครครับ หมอแหม่มไหวไหม
ครับ
เพียง ใช่ครับก็คือ อย่างการที่เราได้ยินได้ฟังเรามีปัญญาเราได้ยินได้ฟังพระธรรมใช่ไหมฮะเรารู้เหตุรู้ผลอย่างเงี้ยก็คือเกิดสุตตามยปัญญาแต่ถามว่าเวลาปฏิบัติ เนี่ย ถามว่าปัญญาอะไรจะเกิดในตอนนั้นเบื้องต้น นะครับเบื้องต้นจะเกิดอะไร ที่บอกว่าบางคนเนี่ย คือจำได้อยู่หัวข้อเดียวครับคือบางคนเนี่ยทำไมบางคนเนี่ยถึงเกิดโยนิโสมนสิการไม่ได้ในอารมณ์ต่างๆบางคนที่เขาเกิดโยนิโสมนสิการได้ในอารมณ์ต่างๆเนี่ย แปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไอ้บางอย่างเกิดขึ้นมันคือ จินตามยปัญญา นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ผมเลยไม่อยากพูดเยอะเพราะมันเรื่องนี้อาจารย์เล่าไว้ตั้งนานแล้ว
เกิดขึ้นยากมาก
มันน่าจะเป็นนามรูปปริเฉทญาณป่ะไม่รู้นะครับ ผมไม่กล้าพูดไงงั้นข้ามไปดีกว่ามันนานมาแล้ว อะไรที่ไม่แน่ใจอย่าพูดครับมันไม่ดี ใช่ใช่คุณแล้วว่ามันน่าจะเป็นปัญญาวิปัสสนาเป็นปัญญาชั้นสูงหน่อย ใช่ครับ ใช่ครับ น่า จะนามรูปปริเฉทญาณนะครับ อันนี้เว้นไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมไปถ้าสนใจเดี๋ยวไปฟังก่อนแล้วมาเล่าให้ฟัง อันนี้ติดไว้ก่อน
เอานะโอเคงั้นเราตาไว้ดีกว่า
ครับ อะไรไม่รู้ไม่พูด
ครับ
เผื่อใครรู้จะเล่าให้ผมฟังไง นะครับ ก็จบเรื่องปัญญาแล้วไม่มีอะไร
รออาจารย์โบปฏิบัติพวกเราไม่ตายไปก่อนเหรอ
นะครับ รออาจารย์ชนะพลดีกว่ามั้ง
คำถามแต่ละอย่าง รออาจารย์โบปฏิบัติแล้วพวกเราไม่ตายกันไปก่อนเลย
ครับ ตายแน่นอนครับ อ้าวมาเรื่องยากนะครับ เรื่องยากอีกเรื่องหนึ่งมัน คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับ ธรรมชาติเราเคยได้ยินคำว่าชีวิต แต่ชีวิตที่มันมีสองอย่างไง มันมีทั้งฝ่ายนามฝ่ายรูปไง ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราจะพูดถึงฝ่ายถ้าพูดถึงฝ่ายรูปเนี่ยมันไม่แน่นอนไงรูปบางอย่างเนี่ยมันจะมีชีวิต ถ้าเป็นรูปที่เกิดจากกรรมมันจะมีชีวิตเนี่ยประกอบใช่ไหมล่ะครับถ้ารูปที่เกิดจากสมุฏฐานอื่นจะไม่มีชีวิต แต่เวลาเนี้ยเรากำลังพูดถึงนามนามเนี่ยมีชีวิต จิตบัติเกิดขึ้นมาทุกดวงเนี่ยจะมีชีวิตประกอบนะครับชีวิตก็ทำหน้าที่อะไรนะครับ เนี่ยท่านก็บอกว่า ธรรมทั้งหลายที่สัมปยุตกับธรรมชาตินั้นย่อมเป็นอยู่ได้เพราะธรรมชาตินั้นเพราะเหตุนั้นธรรมชาตินั้นจึงชื่อว่าชีวิต นะครับ อย่างจิตและเจตสิกที่เหลือเนี่ยเป็นไปได้ ตราบเท่าชีวิตของตนได้เนี่ยเพราะมีธรรมชาตินี้รักษาอยู่ ใช่ไหมครับถ้าไม่มีธรรมชาติเนี่ยก็ไอธรรมชาติเหล่านั้นทั้งจิตทั้งเจตสิกที่เหลือเนี่ยไม่สามารถเป็นไปตลอดรอดฝั่ง นะครับทีนี้ไอ้คำพูดว่าเป็นไปตลอดรอดฝั่งคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้อง พูดก่อนว่า ไม่ว่านามธรรมรูปธรรมเนี่ยเขาจะแบ่งชีวิตเขาเนี่ยไม่ใช่ไอ้ความเป็นไปของเขาเนี่ยมันแบ่งเป็นสามขณะ ย่อย ก็คืออุปาทะ ฐีติภังคะที่เราเคยยินใช่ไหมฮะอย่างอุปาทะขณะเกิดฐีติกำลังตั้งอยู่ภังคะขณะดับ นะฮะก็ประกอบด้วยขณะสามเนี่ยการที่จิตและเจตสิกเนี่ยเป็นไป ได้จนถึงภังคะขณะเนี่ยเพราะมีธรรมชาตินี้อยู่ตามรักษาอยู่ ถ้าธรรมชาตินี้ไม่รักษาอยู่เนี่ยก็เป็นไปไม่ถึงภังคะขณะ แค่นี้เราก็งงแล้ว งงในที่นี้คือว่า อ้าวทำไมมันเกิดจากเหตุปัจจัยมันปัจจัยหมดมันก็ดับไปสิทำไมต้องมีชีวิต ใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องที่ฟังยากไง เพียงแต่ว่าท่านว่าอย่างนั้นน่ะ นะครับว่าไอ้ความเป็นไปของจิตและเจตสิกที่เหลือมันจะเป็นไปได้จนถึงภังคะขณะได้เพราะว่ามีธรรมชาตินี้คอยตามรักษาอยู่ นี่คือชีวิตนะครับ ทีนี้ท่านก็มาพูดถึง ลักษณะนะครับว่า ชีวิตนั้นมีการตามรักษาธรรมชาติทั้งหลายที่ไม่แยกกันกับตนเป็นลักษณะนะครับคือเวลาเขาตามรักษาเนี่ยรักษาธรรมก็คือจิตและเจตสิกที่ไม่แยกกับตนที่เกิดความเกิดกับตนนั่นแหละ ให้เป็นไปได้นะครับนี่คือลักษณะของชีวิตนะครับ มีการยังทำเหล่านั้นให้เป็นไปเป็นรถนะครับ มันก็คล้ายๆกัน รถในที่นี้ก็คือเป็นกิจเป็นหน้าที่ของเขานะครับพอเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ยังทำ เหล่านั้นให้เป็นไปนะครับ เท่านั้นเองท่านก็ไม่ได้อธิบายเยอะ นะครับ มีการดำรงธรรมเหล่านั้นไว้ นั่นแหละไว้ได้เป็นปัจจุปฐานนะครับ ปัจจุปฐานในที่นี้ท่านพูดถึงก็คืออาการปรากฏนะครับก็คือดำรงธรรมรักษาธรรมนั้นไม่ได้นะครับ ให้เป็นไปได้นะครับ ท่านจะอธิบายน้อยมากเลย มีธรรมที่พึงทำให้เป็นไปเป็นปทัฏฐานก็คือเหตุใกล้ก็คือ ไอ้ธรรมที่พึงให้ไอ้ธรรมที่พึงให้ทำพึงธรรมที่พึงทำให้เป็นไปเป็นปทัฏฐานเหตุใกล้เนี่ยก็คือว่าไอ้ตัวชีวิตเนี่ยถามว่ามีอะไรเป็นปทัฏฐานเหตุใกล้เกิดก็คือธรรมที่เกิดร่วมกันนั่นเองก็คือจิตและเจตสิกที่เหลือที่เกิดร่วมกันนั่นแหละที่ตัวเองทำให้เป็นไปนั่นแหละเป็นปทัฏฐานของเขา นะครับเพราะว่ายังไงเพราะว่า ไอ้ชีวิตมันเกิดขึ้นมาเพื่อจะรักษาธรรมะอะไรล่ะมันก็เพื่อรักษาจิตและเจตสิกที่เหลือเพราะฉะนั้นจิตและเจตสิกที่เหลือจึงเป็นปทัฏฐานเหตุใกล้ของชีวิตนี้นะครับ ก็แม้เมื่อมีวิธีการเมื่อวิธีการมีลักษณะที่ตามรักษาธรรมเหล่านั้นเป็นต้นจะมีอยู่ก็ตาม ชีวิตนั้นย่อมตามรักษาธรรมเหล่านั้นได้ขณะที่มีอยู่เท่านั้นดุจน้ำตามเลี้ยงวัตถุทั้งหลายมีดอกอุบลเป็นต้นฉะนั้นนะครับ การที่ว่า คำพูดเนี่ยท่านพูดถึงว่าการที่ชีวิตจะตามรักษาธรรมเหล่านั้นเนี่ยธรรมเหล่านั้นต้องมีอยู่ไม่ใช่ดับไปแล้วหรือไม่ใช่ยังไม่เกิดนะครับเหมือนกับดอกบัวเหมือนกับ น้ำเนี่ยจะตามรักษาดอกบัวได้ ดอกบัวต้องมีอยู่ไงครับไม่ใช่ว่าดอกบัวไม่มีหรือหมดไปแล้วเราจะบอกว่าน้ำตามรักษามันพูดไม่ได้นะครับท่านก็เลยพูดว่า ใช่ว่าตามรักษาได้คือสิ่งนั้นต้องมีอยู่ นะครับ เป็นอย่างนี้ อันหนึ่งย่อมตามรักษาธรรมทั้งหลายแม้ที่เกิดแล้วจากปัจจัยของตนของตนเหมือนหญิงพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเด็กฉะนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็พูดถึงว่า ไอ้ตัวจิตและเจตสิกที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากชีวิตนะ มันเกิดจากปัจจัยของตนของตนนะอาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นๆมีมนสิการมีอารมณ์อย่างพวกนามธรรมทั้งหลายมีอารมณ์เป็นปัจจัยใช่ไหมมันก็เกิดจากปัจจัยของตน นะครับแต่ว่า ไอ้ชีวิตที่เกิดจากปัจจัยอันนั้นนั่นแหละมันคอยตามรักษาจิตและเจตสิกที่เหลือเหมือนกับพี่เลี้ยงคอยตามรักษาเด็ก นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เด็กมันไม่ได้เกิดจากพี่เลี้ยงนี่พ่อแม่ก็ทำให้เกิดใช่ไหมครับแล้วก็ไปจ้างพี่เลี้ยงมา ก็พูดได้ว่าเด็กนั้นไม่ได้เกิดกับพี่เลี้ยงแต่พี่เลี้ยงในคอย บำรุงรักษาไว้ นะครับ ทีนี้จะบำรุงรักษาไว้เนี่ย ท่านก็พูดถึงว่าบำรุงรักษาไว้ขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็บำรุงรักษาตับที่ว่า จริงๆที่อุปมาเนี่ยมันเหมือนกับว่า พี่เลี้ยงตามรักษาเด็กเท่าที่เด็กยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับแต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านจะพูดถึงไงทั้งชีวิตทั้งธรรมที่ตัวเองรักษาเนี่ย มันก็ดับไปพร้อมกัน นะครับแต่อุปมาเนี่ยพี่เลี้ยงกับเด็กนี่มันดับไม่พร้อมกันไง พี่เลี้ยงมันดับที่หลัง เด็ก จริงๆสภาวะธรรมเนี่ยมันต้องตายพร้อมเด็กไง แต่พอดีตัวอย่างอุปมามันไม่ใช่อย่างนั้นไง นะครับ เดี๋ยวท่านก็จะพูดถึงว่า ย่อมเป็นไปโดยสัมพันธ์กับธรรมที่ตัวเองทำให้เป็นไปดุจนายเรือยังเรือให้แล่นไปฉะนั้นมันเป็นยังไงนะครับ คือ ชีวิตเนี่ย ยังจิตและเจตสิกที่เหลือเนี่ยให้เป็นไปใช่ไหมครับ ตัวเองก็เป็นไปพร้อมกับจิตและเจตสิกที่เหลือมันคืออะไร ไอ้เป็นไปพร้อมกันก็คือเป็นไปด้วยกันน่ะแล่นไปด้วยกันเนี่ยมันคืออะไรก็คือว่า ไอ้จิตเจตสิกที่เหลือเนี่ยมันแล่นไปสู่ความดับคือภังคขณะแม้ตัวเขาเองเนี่ย ที่ทำให้จิตและเจตสิกที่เหลือเนี่ยเป็นไปได้ถึงภังคขณะตัวเองตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นไปพร้อมกันเป็นไปพร้อมกันคือไปสู่ภังคขณะด้วยกัน ก็คือดับด้วยกันเองดับด้วยกันเหมือนกันนะครับเป็นอย่างนั้น แต่ยังไงยังไงก็ตามเนี่ยก็เคยบอกว่าไม่ยังให้เป็นไปเกินเลยภังคะ ขณะก็คือขณะดับ นะครับเพราะว่าทั้งตนทั้งธรรมทั้งหลาย ที่ตนให้ถึงทำให้เป็นไปไม่มีแล้วคือแม้ตัวเองก็ดับแม้ธรรมที่ตัวเองจะรักษาก็ดับเหมือนกันนะครับไม่เกินเลยภังคะขณะ ถัดมาเนี่ยมันบางทีมันขัดแย้งกันนิดนึงนะครับว่า ท่านบอกว่า ไม่ดำรงธรรมเหล่านั้นไว้ในภังคขณะ เพราะตนเองก็กำลังแตกดับอยู่ท่านพูดถึงอนุภาพของชีวิตไง ว่าชีวิตเนี่ยจะตามรักษา จิตและเจตสิกที่เหลือให้เป็นไปเนี่ยถึงภังคขณะก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตรงภังคขณะเนี่ยอนุภาพ ของชีวิตเนี่ยไม่อาจจะตามรักษาจิตและเจตสิกที่เหลือได้ ฟังแล้วมันทีเข้าใจยากครับ ต้องอาศัยอาจารย์อรรถพลอธิบายเพิ่มเติมไหมครับ คือ เมื่อกี้ท่านบอกไงว่า ชีวิตเนี่ยชีวิตอินทรีย์เนี่ยชีวิตเนี่ยนะครับพอดีในนี้เขาใช้คำว่าชีวิตเฉยๆชีวิตเนี่ย ยังจิตและเจตสิกที่เหลือเนี่ยให้เป็นไปจนถึงภังคขณะ เสร็จแล้วท่านก็มาบอกว่าจริงๆชีวิตเนี่ยเวลาเขาทำงานทำกิจเนี่ยกิจตามรักษาธรรมจิตและเจตสิกเนี่ยก็ทำหน้าที่ ได้ตลอดยกเว้นตรงภังคขณะ ตรงภังคขณะในเมื่อตัวเองกำลังจะดับเนี่ยตัวเองก็ไม่มีความสามารถที่จะตามรักษาธรรมเหล่านั้นได้ นะครับนั่นเลยอุปมาเหมือน อะไรนะ เหมือนเกลียวไส้ กับน้ำมันนี่กำลังจะหมดเนี่ยไม่สามารถทำเปลวไฟให้ตั้งขึ้นได้นะครับนั่นก็พูดถึงว่าเนี่ยชีวิตเนี่ยตรงภังคะขณะเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตามรักษา ธรรมที่เหลือให้ตั้งขึ้นได้ฟังดูมันแปลกๆไง เวลาคนอธิบายก็ยังงงๆนะครับเพียงแต่ก็เข้าใจตามที่ท่านว่า นะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ก็ ท่านก็อธิบายอยู่เท่านี้ครับ
ครับ
คือมันก็
และอีกอันหนึ่ง เหมือนในเรืออย่างเรือ
ให้เป็นครับ
มันมีสามอุปมา
ครับ
ทีนี้สามอุปมานี้มันควรจะมีความแตกต่างกัน
แตกต่างกันครับ ครับ
มันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
มันเป็นช่วงทีนี้ตัวเองก็สงสัยเหมือนกันคือพอมาถึงตอนท้าย นี่ตาย แต่ความจริง จิตเจตสิกที่มันเกิดร่วมกับจิต มันเกิดดับแล้วมันก็เกิดใหม่
ครับ
เกิดใหม่แล้วก็ดับ
ครับ
มันไม่ยังไม่ถึงตาย
ครับ
มันทีนี้ในระหว่างที่จิตมันต่ออย่างเงี้ยที่เราทำตามไม่ทันเนี่ย คิดว่าถ้ามันมีภวังค์เป็นเครื่องต่อไง มันก็ทำให้ต่อถึงมันจะถึงพังคะมันก็ขึ้นใหม่พอถึงพังคะมันก็ขึ้นใหม่เรื่อยจนกว่าเราจะหมดแรงตาย
ครับ
ก็เลยเหมือนเกลียวไส้ เปลวประทีปหมดแล้วตอนนั้นสุดท้าย แต่ตอนอื่นๆเนี่ยมันยังไม่ตาย
ไม่แต่ว่าท่านพูดถึงจิตดวงเดียวกันไง แต่ว่ามันผมนึกเกริ่นแต่แรกแล้วว่า มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากไง เพราะว่าไอ้นามธรรมทั้งหลายมันเกิดจากปัจจัยใช่ไหมครับเมื่อเกิดจากปัจจัยเนี่ยมันธรรมดาในความคิดเราอ่ะ มันธรรมดาอยู่แล้วว่าเมื่อเกิดจากปัจจัยเมื่อหมดปัจจัยมันก็ต้องดับเป็นธรรมชาติ เมื่อเป็นธรรมชาติอย่างนี้ทำไมต้องมีชีวิต ไม่เห็นจะเป็นต้องมีชีวิตเลยเพราะยังไงเกิดแล้วก็ต้องดับ แต่ท่านบอกว่ามีไง
ไม่มีแล้วก็ตาย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น คือท่านบอกว่าความเป็นไปเนี่ยท่านถึงต้อง พูดถึงขณะอนุขณะให้ฟังไงว่าอนุขณะสามเนี่ยคือตรงอุปาทะฐีติภังคะเนี่ยไอ้นามธรรมทั้งหลายเนี่ยที่มันเป็นไปได้จนถึงภังคะได้เนี่ยเพราะมันอาศัยธรรมะอย่างหนึ่ง ทำให้เป็นไปได้อย่างนั้น ธรรมะนั้นคือชีวิต เท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเราฟังเท่านี้เราก็เข้าใจความที่ท่านพูดไงแต่ในความรู้สึกในท่านอาจารย์ก็เคยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากไงเพราะว่าไอ้ธรรมะทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากปัจจัยไงมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วเมื่อหมดปัจจัยมันก็ต้องดับ มันมีเกิดดับอยู่แล้วทำไมต้องมีชีวิต ซึ่งผมก็หาคำอธิบายไม่ได้เพียงแต่ว่าท่านว่าไว้อย่างนี้ก็คือก็อย่างนี้ไง
คือตัวเองคิดอย่างนี้นะคะ คือพอบอกว่าชีวิตนั้นมีการตามรักษาธรรมชาติที่ไม่แยกกับตน ก็เปรียบเหมือนดุจน้ำตามหล่อดอกบัว มันไม่แยกกัน มันต้องไปด้วยกันใช่ไหมพออีกตอนนึงบอกว่ายังทำเหล่านั้นให้เป็นไปเนี่ยเป็นหน้าที่ ก็เหมือนพี่เลี้ยงคอยตามเลี้ยงเด็กนะคะแล้วพอมีการดำรงธรรมเหล่านั้นเป็นปัจจุปฐานเป็นอาการปรากฏอันนี้คือชีวิตอะไรนะคะ และพึงทำให้เป็นประทัดฐานเป็นเหตุใกล้ ตรงนี้มันจะมาเหมือนนายเรือหรือเปล่า สงสัยนะคะเดาๆไม่ทราบว่า มันพอจะไปได้ไหมเพราะว่าเขาเปรียบสามอุปมา แล้วก็ว่าสามอย่าง ลักษณะรถปัจจุปฐานประทัดฐานเนี่ยก็ไม่ทราบกันอันนี้เดานะคะ
ถ้างั้นอาจารย์โบต้องพูดใหม่
เสนอออกมา
<laughs> เพราะว่าพูดแล้วยังสับสนอยู่นะสับสนหมายถึงอาจารย์โบไม่ได้สับสนนะ หมายถึงว่า ผู้ฟัง ยังไม่เข้าใจถ่องแท้ ผมก็เสนอว่านี่มันหมดเวลาแล้ว
อ้าว ครับผม
<laughs> มันหมดเวลาอีกแล้วอ่ะ
มีระฆังช่วย
มันหมดเวลาแล้ว
คือถ้าอย่างนั้นเขาไม่อุปมาสามตอน
ครับ
ครับ อธิบายคราวหน้าดีกว่ามั้งความจริงก็อธิบายได้แต่ว่า มันต้องมาพูดกันใหม่มันต้องพูดกันใหม่ว่า
มันยาว ครับ
แล้วมีเขาอย่างที่เสนอ
มัน อาจารย์ยุพา ต้องเข้าใจตรงนี้ครับว่าแต่ละอันที่เขาอุปมาเนี่ยเป็นคนละเรื่องของรถอย่างหนึ่งลักษณะอย่างหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันฐานอีกอย่างหนึ่ง อุปมาคือเอาอุปมาตรงนี้เท่านั้น ในเรื่องของ อันนี้แต่ว่าหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ของเขาคือรถเนี่ยอย่างเดียว นะฮะเดี๋ยวคราวหน้าพูดกันอีกรอบหนึ่งจะเข้าใจผมว่างั้นดีกว่านะเราขอตาไว้ก่อนเพราะว่ายาวเลยถ้ากลับมาพูดตรงนี้คือย้อนที่อาจารย์โบพูดนั่นแหละแต่ว่าจะสรุปยังไงจึงจะได้เข้าใจ
ครับ ครับ
นะฮะ
ดีครับผมอาจจะพูดไม่ดีพูดงง
ไม่ความจริงไม่งงคือตรงไปถูกแล้วเพียงแต่ว่าพออุปมาเข้ามาเราเลยงงเพราะว่าอุปมาเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวนิดเดียว แต่ละอันเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย ใช่ใช่ใช่ทำให้เราสับสนตรงนี้เท่านั้นเองฮะนิดเดียวนั่นเอง
มีระฆังช่วย